ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาประมาณสักเที่ยง ยี่สิบ นาทีถ่ายทอดโดยช่อง สาม จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของช่อง สาม ทั้งหมด สี่ คู่เลยนะครับนะก็ถือว่า ได้วิเคราะห์มาเป็นอย่างดีที่สุดแล้วนะครับนะข้อมูลรายละเอียดนี่ถือว่าแน่นสุดๆนะ ฟังคลิปผมจบแล้วนี่ก็ไม่จำเป็นต้องไปฟังคลิปใครอีกไปฟังใครอีกนะครับเพราะว่าข้อมูลมวยทุกอย่าง สำหรับมวยทั้งสี่คู่ ผมได้นำมา เสนอให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าการไปฟังเยอะนะครับจะทำให้เรา มีความสับสนนะ จะมีจิตใจที่ไขว้เขวการตัดสินใจที่ไม่แน่นอนนะครับผมเองเป็นมวยหูที่ไม่ฟังใครนะครับวิเคราะห์มวยด้วยตัวเองล้วนๆนะครับนะจะไม่สนใจใครเลยใครจะว่าแบบไหนอย่างไรนะเวลาภาคมวยขายงขาใหญ่อะไรในผมก็ไม่ค่อยสนใจด้วยเพราะผมมั่นใจว่าผมวิเคราะห์มวยทั้งคู่มาแล้วเป็นอย่างดีนะครับรู้ทรงนักมวยทุกคนนะถ้าเกิดว่ามวยคนไหน ชกผิดทรงไปจากที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยผมก็จะรู้เลยว่านักมวยคนนี้ชกผิดทรงนะครับนะเพราะฉะนั้น การที่วิเคราะห์มวยแบบรู้เขารู้เราจะทำให้รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้เฉพาะมวยของเรามีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับนะผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่ครับมี มีแอดนำหน้าครับ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับนะการันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมราคาเดียวกันในเวทีแล้วก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าเกิดว่าผมฟันธงหลังช่างทำไปออกมาแล้วชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่วงไหนก็ตามก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยมวยตู้นะครับนะเดินเข้าตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าในเสียเปรียบเขานะครับข้อมูลมวยก่อนชกนี่ ท่านที่ฟังมวยหูอยู่ท่านก็สามารถเทียบเคียงได้นะครับว่าข้อมูลมวยก่อนชกที่มวยหูที่ท่านฟังอยู่เนี่ยมีการบอกรายละเอียดเหมือนเหมือนผมไหมนะเพราะว่าก่อนมวยชกนี่ผมจะบอกรายละเอียด ทั้งหมดนะครับนะประวัติการชกหรือว่าชั้นเชิงมวยอะไรของทั้งคู่เลยเพื่อให้สมาชิกได้นำไปเปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินใจในการลงทุนนะครับเพราะว่าการที่ผมชี้ให้ลุ้นเชียร์มวยไวเนี่ยเป็นการชิงนะเป็นการชิงออกอาวุธก่อนนะครับเป็นการชิงอาวุธก่อนแล้วก็พอมีราคาดีๆก็แต่งตัวซื้อขายบางตนเป็นการพากมวยให้ลุ้นเชียร์กันง่ายๆนะครับนะเหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับนะหรือว่าใครที่ยังไม่เก่งนะและก็เหมาะสำหรับคนที่มีเงินมีทุนน้อยนะครับนะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปไล่ต่อ ราคาแพงๆเกทับรับแดกราคากันนะผมการันตีว่ามวยยังไม่ชกเนี่ยร้องไปเนี่ยยังไงก็ต้องติดนะยังไงต้องติดแล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะครับ เป็นการที่ผมลงทุนวิเคราะห์มวยอย่างหนักนะวันหนึ่งคู่หนึ่งก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะกว่าจะได้ข้อมูลออกมาแบบนี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะถ้าใครคิดว่าง่ายก็ลองไปวิเคราะห์เองดูนะครับว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังการทำงานของผมนั้นมันเหน็ดเหนื่อยและก็ยุ่งยากแค่ไหนนะครับ มวยหูผมพากย์เองคนเดียวครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ข้อมูลมวยนี่แน่นละเอียดยิบนะครับนะแล้วก็การันตีว่าความรู้เรื่องมวยไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศอย่างแน่นอนนะครับนะดูมวยเป็นครับนะพากย์มวยมา กำลังจะเข้าปีที่สิบแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นประสบการณ์นี่ถือว่าสูงแล้วนะครับ มวยหูฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ หนึ่งพัน บาท สัปดาห์ละสามร้อยรายวันก็วันละสองร้อยบาทแล้วก็ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวเป็นมวยหูเพียงอย่างเดียวนะครับผมคิดร้อยเดียวนะเดินเข้าตู้ไปลุ้นไปเชียร์มวยช่องเจ็ดแล้วก็พกผมไปด้วยนะครับนะผมพากย์มวยอยู่ในเวทีช่องเจ็ดการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับนะช่องเจ็ดนี่ เปิดให้เข้าฟรีนะครับเปิดให้เข้าฟรีมวยหูก็มาพากย์ที่ช่องเจ็ดกันหมดแล้วใครที่ยังฟังมวยหูที่ไม่ได้พากย์ที่ช่องเจ็ดนี่ต้องเลิกนะครับนะต้องเลิกเพราะว่าสู้ยากสู้ยากนะครับนะเพราะว่าราคาที่ช่องเจ็ดนี่ปรับเปลี่ยน ไปไปมาตลอดทุกวินาทีนะครับนะ นะก็แนะนำให้ฟังมวยหูที่พากย์กันอยู่ในเวทีช่องเจ็ดดีกว่านะครับนะเพราะว่ามวยหูพากย์ในเวทีไม่ได้พากย์ในเวทีช่องเจ็ดไม่มีน้อยแล้วนะครับนะ สำหรับลายเสียงนี่ก็มีสองกลุ่มครับนะลายเสียงธรรมดาที่ก็ฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เดือนละสี่ร้อยบาทแล้วก็ลายเสียง วี ไอ พี ฟังกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละเจ็ดร้อยบาททั้งสองกลุ่มก็มีใบเขียวนะ ลงในกลุ่มให้นะครับเพราะว่าผมเป็นมวยหูเพียงคนเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้ครับนะที่มีใบเขียวแล้วก็ชี้เล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ส่งนักมวยทุกคนนะครับ ต้องการติดต่อผมก็ ไอ ดี ไลน์ Happy Boss สองศูนย์หนึ่งหก อันนี้เป็นการติดต่อผมโดยตรงนะครับนะก็อยู่ที่ใต้คลิปนะ ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้คลิปแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ โทรศัพท์นะอยากทำไลน์อะไรไม่เป็นเนี่ยจะ ใช้โทรศัพท์นี่ก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ก็สามารถโทรไปฟังโทรไปสอบถามหรือว่าสนใจแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรไปสมัครกันได้ตลอดนะครับนะ ใบเขียวก็เดือนละสามร้อยนะครับใบเขียวก็คือฟันธงหลังช่างมวยเด็ดนะครับนะที่ผมสรุปแล้วหลังช่างแล้วก็ทำใบเขียวออกมาว่าควรที่จะเข้าตัวไหนก่อนอะไรก่อนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือใบเขียวก็เดือนละสามร้อยบาทนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับนะอยากจะให้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปก็กดไลค์หนึ่งครั้งนะ เป็นการให้กำลังใจครับว่าผมควรที่จะทำคลิปวิเคราะห์สี่คู่ต่อไปไหมแต่ถ้าเกิดว่า ลงคลิปไปแล้วไม่มีคนกดไลค์ก็แสดงว่าไม่มีคนสนใจผมก็อาจจะไม่มีกำลังใจในการที่จะมาแบ่งปันกันนะครับนะเพราะว่าเบื้องหลังของการวิเคราะห์มวยแบบนี้ มันใช้เวลานานมากและก็ใช้ความรู้ความสามารถมากนะครับนะถ้าเกิดว่ามันทำง่าย มวยหูท่านอื่นๆก็คงจะทำกันหมดแล้วนะครับนะแต่ว่าการวิเคราะห์มวยแบบนี้สำหรับมวยหูนะผมเชื่อว่ามีผมเพียงคนเดียวครับที่วิเคราะห์มวยทาง YouTube ได้ละเอียดที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่ามีคนอื่นวิเคราะห์ได้ดีกว่าผมหรือว่าวิเคราะห์มวยแม่นกว่าผมก็ เม้นหรือว่าแจ้งผมด้วยนะครับมาผมจะได้เข้าไปฟังเข้าไปดูว่าเออเขาวิเคราะห์มวยแม่นจริงแบบไหนจริงแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะปกตินี่ผมจะไม่ฟังใครจะไม่ฟังใครวิเคราะห์มวยเลยเพราะถือว่าผมเองก็มั่นใจในความสามารถของตัวเองนะครับนะมั่นใจว่าวิเคราะห์มวยทุกคู่มาเป็นอย่างดีแล้วเช่นกันนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเดชอนันต์วอเวียงสะพทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฉลามทองสิงห์มาวินทั้งคู่ก็จะชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์สำหรับทางด้านของเดชอนันต์วอเวียงสะนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวเท่าๆกันทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับวุธของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับ สำหรับทางด้านของเดชอนันต์นี่ก็เป็นนักมวยที่ต้องบอกว่ามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็หัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะปัจจุบันอายุ สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากสุราษฎร์ธานี น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสอง กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็คือ หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์เท่านัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นี่ก็ถือว่าเดชอนันต์ได้ชกในเวทเก่งของตัวเองปี หกหกนี่ชกไปแล้ว เก้า ครั้งเลยก็ชนะห้านะครับเป็นการชนะสองครั้งในยกที่สี่ทั้งสองครั้ง และก็แพ้สี่เป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สิบเอ็ดครั้ง ชนะน็อกคู่ชกในสามครั้งเป็นการชกในยกที่สอง หนึ่งครั้งและก็ยกที่สี่ สองครั้ง แพ้น็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ ชกช่องสามมาแล้วทั้งหมดนี้ก็สี่ครั้งชนะ ที่ช่องสามในสองครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งยกที่สี่แล้วก็แพ้สองครั้ง เป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่เช่นกันนะครับนะแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกมาแล้วนะครับในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมหกหกนะครับหรือว่าประมาณสักสี่เดือนกว่าที่ผ่านมานะครับ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาวันนั้นก็พิกัดหนึ่งร้อยเก้าเท่าวันนี้ครับแต่ว่าตัวเองได้น้ำหนักสองปอนด์นะคู่ชกนี่ต่อให้สองปอนด์ก็เลยชนะน็อกไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฉลามทองสิงห์มาวิน ฉลามทองสิงห์มาวินก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในจะสูงยาวดูว่าจะเท่าเท่ากันนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรุกรับได้เก็บกันวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ดูว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงนี่จะเป็นรองนะอาวุธมวยนี่ก็ดูว่าจะหนักแรงพอๆกันแหละนะแต่ว่าทรงมวยนี่ออกจะ ออกจะความแข็งแรงนี่จะเป็นรองเล็กน้อยนะครับ หัวจิตหัวใจก็ถือว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของฉลามทองสิงห์มาวินปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนก็คงปาดหัวตัวเท่าเป็นนักมวยจากจังหวัดสงขลาน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมก็อาจจะมากกว่าสักหน่อย <coughs> เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็จะชกไปเล็กกว่าประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ ปีหกหกนี่ชกไปห้าครั้ง <coughs> ก็ชนะสามนะเป็นการชกหนึ่งครั้งยกที่สามแล้วก็แพ้สองครั้งการแพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกทั้งสองครั้งด้วยนะครับก็คือแพ้น็อกในยกที่สามยกที่สี่ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสิบเอ็ดครั้งเท่ากันเลยนะก็คือชนะน็อกคู่ชกนี่หนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สามสี่ชกที่ช่องสามมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ชนะคะแนนคู่ชกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ ผมจะวิเคราะห์เทียบเคียงกันกันให้เห็นชัดๆนะครับว่าทางด้านของฝ่ายแดงซึ่งเป็นมวยทรงเดิน เป็นมวยถูกทรงช่องสามนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายนั้นเป็นมวยข้างเชือกนะครับเป็นมวยข้างเชือกเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าราคาในทางด้านของเดชอนันต์น่าจะออกนำก่อนนะครับ มาพิจารณาในเรื่องของอาวุธมวยกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงในเป็นมวยขยันนะแต่ว่าต้นๆเนี่ยต้นๆเนี่ยจะเป็นรองนะเพราะว่าทางด้านของฉลามทองเนี่ยเป็นมวยที่หลักเหลี่ยมดีนะครับหลักเหลี่ยมดีฝีมือมวยดีเก็บอาวุธเก่งนะเพียงแต่ว่าโดนหนักๆแรงๆแล้วนี่มักจะยอมมักจะมีวัวเบรด่วนนะครับเพราะฉะนั้น สามยกนี่ผมดูว่าคู่ขี้สูสีพลิกไปมาเลยหรือฉลามทองก็อาจจะออกนำได้ด้วยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าชกที่ช่องสามนี่ผมอ่านว่า มวยทรงเดินน่าจะได้เปรียบนะเพราะว่าทางด้านฉลามทองนี่หลังติดเชือกตลอดเพราะฉะนั้น มวยคู่นี้ขึ้นไปเนี่ยเข้าไปที่ทางด้านของเดชอนันต์ผมดูว่าไม่เสียเปรียบนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนักแรงแล้วก็หัวจิตหัวใจนี่ผมดูว่าเดชอนันต์ดีกว่าเคยชนะน็อกมาแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือยำและกรรมการก็โบกมือบายบายนะครับนะก็ยืนให้ยำอ่ะนะก็เพราะฉะนั้นก็เลยดูว่ายังไงนี่เดชอนันต์ไม่กลัวแน่นอนนะครับนะก็คงจะรุกไล่ ปล้ำฟัดรัดตีไขอาวุธไปนะครับนะสุดท้ายก็น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับชิ้นตัวชกบนช่างก็ยังชอบไปที่นั่นเดชอนันต์วอเวียงสะเผลอๆก็อาจจะ ชนะน็อกได้ด้วยนะครับนะเพราะว่าเคยน็อกมาแล้วนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงชูทรัพย์สอสลายชีพพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงชูทรัพย์สอสลายชีพนั้นก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้จะสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกประมาณสักสิบเซนติเมตรนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันขึ้นบนเวทีนี่ทางด้านฝ่ายแดงนี่จะตัวเตี้ยกว่าชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรุกรับได้เก็บกันวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะกระดูกมวยมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าดีกว่ามากนะครับนะวันนี้ คือพูดง่ายๆเลยว่าเป็นการลดชั้นลงมาเล็กน้อยด้วยนะครับนะตามสายตาผมนะ <coughs> ดูว่าชูซับเนี่ยน่าจะลดเกรดลงมานิดหนึ่งเพราะว่าคู่ชกนี่กระดูกมวยนี่เป็นรองชัดนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านชูทรัพย์สอสลาชีพปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากมหาสารคามน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบแปด กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบแปด วันนี้ก็ถือว่าชกเวทแก่งของตัวเองนะครับปีหกหกนี้ชกไปแล้วห้าครั้งนะก็ชนะหนึ่งแพ้สาม เสมอหนึ่งนะครับการแพ้สามครั้งก็เป็นการแพ้นกหนึ่งครั้งด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ถึงหกสิบครั้งเลยนะก็คือเกินครึ่งร้อยอ่ะ เคยแพ้นกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงในสี่ครั้งก็คือแพ้นกในยกที่หนึ่งยกที่สองยกที่สามยกที่สี่เลยนะส่วนยกที่ห้านี่ยังไม่เคยแพ้นกไข่และก็เคยชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงเจ็ดครั้งเป็นการแพ้นกภายในสามยกมากที่สุดเพราะว่ามีหมัดศอกที่อันตรายแล้วก็มีลูกเตะขาที่เจ็บมากนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ทางด้านของชูทรัพย์นี่ไม่เคยชกที่ช่องสามมาก่อนนะครับเนื่องจากว่าย้ายศึกมาจากช่องเจ็ดนะย้ายศึกมาจากเกียรติเพชรนะครับมาซบ พลังใหม่วันนี้ก็เลยได้มาชกที่ช่องสามเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมนะครับนั่นก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบสิบเซนติเมตรนะครับทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายก รับวุธของชกท่าด่วนชวนแรกตลอดเกมนะครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับกระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆนี่ดูว่าจะเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงชัดเจนยกเว้นรูปร่างที่สูงยาวใหญ่กว่า ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากนครศรีน้ำหนักปล่อยๆใน ห้าสิบแปด กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็ เวทน้ำหนักชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะวันนี้นี่ลด ลดอ่าก็คืออ่าลดน้ำหนักลงมาประมาณสองปอนด์นะชกหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับนะก็คงจะต้องคุมกันพอสมควรเพราะว่ารูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับ ปีหกหกนี่ชกไปแล้วห้าครั้งนะ ปีหกชกไปแล้วห้าครั้ง อ่าชกห้าครั้งนี้ก็ ชนะ ชนะคู่ชกปีหกนี่ก็ชนะไปสองครั้งแล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้นอกหนึ่งครั้งในยกที่สอง ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สิบหกครั้งนะอ่าทางด้านฝ่ายแดงชกหกสิบแต่ด้านฝ่ายน้ำเงินชกสิบหกครั้งก็แตกต่างกันมาแตกต่างกันประมาณสัก สี่สิบสี่ครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นดูว่ากระดูกนี่เป็นรองเยอะนะครับนะในสิบหกครั้งนี่ก็ชนะนกคู่ชกนี่ห้าครั้งเลยเป็นการชกในยกที่สองยกที่สี่มากที่สุดนะครับส่วนมากก็ชนะนกยกที่สอง แล้วก็เคยแพ้นกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับ ชกที่ช่องสามมาแล้วทั้งหมดในสิบครั้งนะก็ชนะห้าเป็นการน็อกสองครั้งยกสาม สี่และก็แพ้ห้าเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะชกที่ช่องสามมาโดยตลอดส่วนทางด้านฝ่ายแดงไม่เคยชกที่ช่องสามเพราะฉะนั้นการคุ้นชัยคุ้นชินบรรยากาศนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นดีกว่าแน่นอนนะครับมวยคู่นี้ผมก็จะวิเคราะห์เทียบเคียงให้เห็นถึงความแตกต่างกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงในกระดูกมวยดีกว่าแน่นอนนะครับนะอาวุธมวยนี่หนักแรงนะครับโดยเฉพาะลูกเตะขานะผมอ่านว่า ทางด้านของเพชรปริศนี่ จะต้องเป็นมวยที่เดินเข้าหานะทางมวยจะต้องเดินเข้าหาแล้วก็ทางด้านของชูทรัพย์นี่จะต้องคอยดักเตะขานะครับนะเพื่อที่สกัดการเดินของทางด้านเพชรปวริศนะครับเพราะว่าเกมการชกของชูทรัพย์นี่ผมอ่านว่าน่าจะเหมือนชกกับทางด้านของจอร์จนะครับนะจอร์จนี่เดินเข้าใส่เลย เพชรปวริศก็เหมือนกันครับเดินเข้าใส่ทีนี้พอเดินเข้าใส่ชูทรัพย์ซึ่งเป็นมวยทรงมวยนิ่งอยู่แล้วนะครับนะกระดูกเก่าเกมอยู่แล้วไม่กลัวเตะเข้ามาทำอะไรก็ไม่กลัวครับทรงมวยเฉยๆก็พยายามที่จะดักเตะขาต่อยหมัดประมาณนี้ฟันศอกนะครับปั้มในนี่ผมดูว่าขึ้นคอชูทรัพย์ยากเพราะว่าชูทรัพย์เป็นมวยที่ข้อแขนนี่แข็งแรงแล้วก็กดแขนคู่ชกเก่งนะ คู่ชกนี่โดนกดแขนนี่ก็ดูว่าน่าจะไล่แขนลำบากนะครับนะในเรื่องของฝีมือมวยนี่ผมดูว่าทางด้านของชูทรัพย์นั้นดีกว่ากระดูกมวยดีกว่าโดนหนักแรงนี่โอกาสที่เพชรปริศจะแทงเข่าน็อกหรือว่า แทงแล้วชูทรัพย์มีวูบวาบนี่ผมดูว่าเป็นรองนะครับนะเพอๆในโดนศอกนี่ก็หล่นได้เพราะว่าแพ้น็อกที่ช่องสามของทางด้านเพชรปริศนี่ก็โดนศอกนะครับนะเพราะฉะนั้น พิจารณาโดยรวมแล้วก็ยังเห็นว่าทางด้านของชูทรัพย์สสาชีพน่าจะมีราคาออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ปลายๆเพราะว่าไม่เคยชกที่ช่องสามมาก่อนแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านของชูทรัพย์นี่ชกกลางวันมาโดยตลอดเพราะว่าชกช่องเจ็ดนะเมื่อก่อนในชกช่องเจ็ดตลอดเลยก็ดูว่าคุ้นชินเวลากลางวันพอสมควรนะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของชูทรัพย์สอสลาชีพเข้าให้ไวออกตัวได้ก่อนนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงขาวผ่องศักดิ์พินโยพบกันทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรภูผาเอกปูยินมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงเพชรขาวผ่องนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวเป็นเสาโทรเลขกันนะถือว่าได้เปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะเพราะคู่นี้เป็นเสาโทรเลขชกกันทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับวุธของชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านขาวผ่องปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรจากนครศรีน้ำหนักปล่อยๆในหกสิบ หกสิบสาม กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะนัดนี้ชก หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นเวทแก่งนะครับปี หกหก นี้ก็ชกไปแล้วทั้งหมดนี่เจ็ดครั้งนะครับนะก็ชนะสี่เป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้คะแนนนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งชนะน็อกคู่ชกสองครั้งเป็นการชกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งเพราะว่าเป็นมวยเข่านี่จะชนะน็อกคู่ชกยากนะครับแต่ก็สามารถที่ชนะได้สองครั้ง และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าทางด้านขาวผ่องน่าจะยืนระยะครบห้ายกไม่น่าจะแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก ง่ายๆนะครับ ทางด้านของขาวผ่องในชกที่ช่องสามมาแล้วในทั้งหมดนี่ก็เก้าครั้งด้วยกันนะก็ชนะห้าและก็แพ้สี่ครั้งนะครับนะที่ช่องสามนี่ยังไม่เคยชนะน็อกใครที่ช่องสามและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครที่ช่องสามเช่นกันปีหกหกในชกที่ช่องสามมาแล้วสามครั้ง ก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งเป็นการแพ้คะแนนสองครั้งให้แต่ด้านมวยคนเดียวกันก็คือแพ้ให้วูคองนะครับเป็นการแพ้ปลายๆเพราะว่า วูคองนั้นตัวใหญ่นะเพราะฉะนั้นปลายๆนี่ก็พลิกแพ้ไปนะครับแต่ว่าต้นๆนี้ก็นำตลอดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรภูผาเอกปูยีนนะครับเพชรภูผาเอกปูยีนก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรุกกับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงเช่นกัน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรภูผาเอกปูยีนปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีก็อ่อนกว่าสามปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ต่ำกว่าห้าเซนติเมตรจากพัทลุงนะ ปล่อยๆนี้ก็หกสิบสามกิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ไม่ได้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ถือเป็นเวทแข่ง ปีหกหกนี่ชกไปแล้วถึงเจ็ดครั้งก็ชนะคู่ชกสี่ครั้งเป็นการชนะสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งเลยเพราะฉะนั้นอาวุธมวยของทางด้านเพชรภูผาต้องหนักแรงใช้ได้นะครับนะเพราะว่าชนะนกคู่ชกในยกที่สามถึงสองครั้งและก็แพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ยี่สิบสองครั้ง ชนะนกคู่ชกสามครั้งเป็นการชกภายในสามยกทั้งหมดแล้วก็แพ้นกคู่ชกสองครั้งในยกที่สามกับยกที่สี่ ทางด้านของเพชรภูผานี่ชกที่ช่องสามมาแล้วห้าครั้งนะก็ชนะคะแนนคู่ชกหนึ่งครั้งแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่และก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งนะครับผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของเพชรภูผาชกที่ช่องสามไม่เก่งเพราะชนะเพียงครั้งเดียวแล้วก็มีแพ้น็อกที่ช่องสามด้วยนะครับ ปีหกหกนี้ทางด้านของเพชรภูผานี่ยังไม่เคยมาชกที่ช่องสามเลยนะครับเพราะฉะนั้นความคุ้นชินเวทีของช่องสามผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงต้องดีกว่าแน่นอนนะครับ มวยคู่นี้ผมวิเคราะห์เทียบเคียงให้กับทุกท่านได้เห็นกันชัดๆว่าทางด้านของฝ่ายแดงนั้น ชกที่ช่องสามนั้นเก่งกว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับนะเพราะว่า ชกถึงเก้าครั้งเลยส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ชกที่ช่องสามห้าครั้งแต่ว่าชนะเพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของ เพชรภูผาเป็นมวยที่ชกกลางวันไม่เก่งนะ เพราะส่วนมากนี่ปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะชกอยู่ที่ดอนเมืองตลอดเลยนะครับมันชกกลางคืนเก่งกว่ากลางวันส่วนทางด้านของขาวผ่องนี่จะชกกลางวันเก่งกว่ากลางคืนนะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบของทางด้านของฝ่ายแดง ทีนี้มาพิจารณาในเรื่องของอาวุธมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยที่เดินชนแล้วก็มีขวางหน้าซ้ายดันแทงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยฝีมือนะฝีมือตั้งรับเดินมวยได้ก็เข่าในก็ดีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะครับนะจะต้องขึ้นคอถึงจะตีเข่าได้ส่วนทางด้านของฝ่ายแดงนี่จะมีตั้งแขนยัดเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นการตีเข่าทางด้านฝ่ายแดงต้องตีได้ดีกว่าและตีได้ก่อนนะครับมวยคนนี้ก็พิจารณาว่าทางด้านของขาวผ่องน่าจะมีราคาออกนำก่อนนะครับนะมวยขึ้นเวทีก็ใส่ไปที่ทางด้านของขาวผ่องได้ทันทีมีราคาดีๆสี่ห้าหนึ่งให้ออกตัวนะครับเพราะว่าทางด้านขาวผ่องปลายๆก็ชอบพลิกแพ้เช่นกันนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินปลายๆมียุบนะครับชกกลางวันนี่มียุบเพราะฉะนั้นก็ดูว่าทางด้านขาวผ่องน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือบุบุนเข่าในครับลูกก็ได้เก็บการวุฒิของชกนี้ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยก็ดูว่าออกจะอ่อนแอนไปนิดนึงนะอาวุธมวยนี่ไม่หนักนะเข่าในก็ตีไม่เจ็บนะครับนะก็ดูว่าอ่าก็ดูว่าอ่าน่าจะ น่าจะชนะนกทางด้านฝ่ายนะเหมือนยากนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์นี่วันนี้อ่าเป็นมวยมาแทนนะครับนะเป็นมวยมาแทนปิ่นสยามห้าพยัคฆ์มวยไทยนะครับ ปัจจุบันในอายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนนะจากนครศรีน้ำหนักปล่อยๆนี่ สี่สิบห้า กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็ สี่สิบสี่ กิโลนะครับปี หกหก นี่ชกไปแล้ว ห้า ครั้งนะก็ชนะคะแนนอ่าหนึ่งครั้งเป็นการชนะตั้งแต่ต้นปีเลยหลังจากนั้น สี่ ครั้งต่อมาก็แพ้ทั้งหมดด้วยนะครับนะเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามด้วยนะครับชกที่ช่องสามมาแล้วหนึ่งครั้งก็แพ้น็อกในยกที่สามที่ ที่ช่องสามนี่แหละก็แพ้น็อกไปนะครับแต่ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดหกครั้งแพ้น็อกหนึ่งครั้งยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะชนะทางด้านของเพชรนาคาได้นะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับนะอายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนก็ต่ำกว่าเจ็ดเซนติเมตรจากพัทลุง เวทน้ำหนักปล่อยๆเวทน้ำหนักปล่อยๆก็สี่สิบหกกิโลกรัมเวทชกประจำก็ เวทน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบห้ากิโลกรัมเวทชกประจำนี่สี่สิบสี่กิโลกรัมเท่ากันนะครับปีหกนี้ชกไปสี่ครั้ง ก็ชนะสองและก็แพ้สองยังไม่เคยชนะน็อกใครและก็ไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันครบห้ายกนะครับทางด้านของเพชรนาคาไม่เคยชกที่ช่องสามมาก่อนนะครับ ทางด้านเพชรนาคาก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างกำยำล่ำสันหนาตันเสียเปรียบช่วงชกเจ็ดเซนติเมตร ทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการวุฒิของคู่ชกที่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงข้อแขนนี่จะแข็งมากๆด้วยนะครับนะอาวุธวางแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ออกได้ดีหมัดศอกก็ดูออกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีการป้องกันตัวเก็บอาวุธของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีกว่าทางด้านของฝ่ายแดงมากนะครับแล้วก็โดนหนักแรงนี่ก็นิ่งๆเฉยๆนะไม่มีวูบวาบเรรวนนะครับทรงมวยนี่ดูว่าจะนิ่งแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ เดินมวยดูดันขยันอาวุธแล้วก็มีอาวุธนำนะแต่ตอนน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้คอในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีและมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยนะมีเหลี่ยมนะเหลี่ยมหักพวงมาลัยนี่ก็ถือว่าทำได้ดีปัดขาล่างเททิ้งก็ถือว่าทำได้เก่งนะ คู่ต่อสู้ล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดเกมเช่นกันนะครับก็ดูว่าจะมีความแข็งแกร่งนี่จะดีกว่าทางด้านของฝ่ายแดงด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกนะครับ เมื่อคู่นี้ก็ ผมวิเคราะห์ให้เห็นกันว่าทางด้านของฝ่ายแดงในรูปร่างได้เปรียบนะแต่ว่าอาวุธไม่หนักเพราะไม่เคยน็อกไข่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือโดนหนักๆแรงๆนี่จะมีวูบวาบเรรวนตลอดนะทรงมวยนี่อ่อนแอนนะเวลาเวลาคู่ชกขึ้นคอได้นี่ตัวเองก็จะลงเอวนะครับนะก็คงนึกภาพออก ก็คงจะลงเอวทีนี้มวยตัวสูงกว่ามาลงเอวมวยตัวต่ำกว่าก็คงจะนึกภาพออกว่าก็คงจะเก้ๆกังๆนะครับนะดูทรงแล้วก็ ไม่น่าดูนะมวยลงเอวนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรนาคาตัวเล็กกว่าก็จริงแต่ไม่ลงเอวนะครับนะพยายามที่จะขวางหน้าสู้ตลอดเลยข้อแขนนี่แข็งแรงกว่าแน่นอนความแข็งแกร่งแข็งแรงทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงและก็นิ่งกว่าด้วยนะครับโดนหนักแรงๆก็เฉยอ่ะยิ้มอ่ะนะโดนแล้วยิ้มโดนแล้วยิ้มแต่ว่าทางด้านของเพชรเล็กนี่โดนหนักแรงๆก็วูบวาบวูบวาบตลอดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของทรงมวยอาการมวยอะไรต่างๆในฝ่ายน้ำเงินนี่กินเต็มเลยนะครับนะแล้วก็สภาพการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่น้ำเงินเป็นมวยตัวยืนก็ดูว่าจะได้เปรียบด้วยนะครับแต่ แม้ว่าจะไม่เคย ชกที่ช่องสามมาก่อนนะครับนะแต่ผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยนี่มวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงและทรงมวยนิ่งน่าจะสู้ได้ดีนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับมีโอกาสที่จะชนะเบียดในยกท้ายๆนะครับชิดตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับการวิเคราะห์มวยโดยละเอียดยิบในทุกประเด็นนะครับนะ สมาชิกผมในเวลาภาคมวยในผมจะบอกรายละเอียดแบบนี้ให้กับสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้มาฟังที่ช่อง YouTube นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมภาคมวยจะบอก ทุกอย่างของนักมวยทั้งคู่เพื่อให้สมาชิกได้ตัดสินใจในการลงทุนนะครับส่วนตัวผมในเวลาภาคมวยก็จะใช้ข้อมูลแบบนี้นะครับในการที่จะบอกกับสมาชิกว่าทั้งคู่เนี่ยชกกันตามทรงไหมใครชกผิดทรงใครมาไม่ดีต่อยไม่ดีแบบไหนแบบไหนอย่างไรแล้วก็ใช้ในการวิเคราะห์มวยของยกต่อไปด้วยนะครับว่ารูปเกมจะเป็นแบบไหนอย่างไรซึ่งผมการันตีว่า ความรู้เรื่องมวยที่ผมวิเคราะห์แบบนี้เป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกคนอย่างแน่นอนนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ